สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำซึ่งดำเนินรายการโดยผมเฉลิมชัย วงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ วันนี้รายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำของเรานะครับก็มีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ เรื่องของฟ้าฝนนะครับแล้วก็ ข่าวสารในเรื่องของน้ำแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นประจำอย่างที่ได้นำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะครับ อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีเพลงสากลวันนี้ก็คัดเอาเพลงสากลเก่าๆของวงแอบบ้านะครับซึ่งก็เป็นวงดนตรีซึ่ง จะเรียกว่าเป็นวงก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคู่ของนักร้องสองคู่นะครับซึ่งก็เป็น คู่ของนักร้องสองคู่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับแล้วก็ร้องเพลงกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีการมาเปิด การแสดงที่ประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เริ่มต้นก็ให้ฟังเพลงของวงแอบบ้ากันเลยทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเชิญรับฟังเลยครับท่านฟังครับนั่นก็เป็นเพลงเพราะๆจากวงแอบบ้านะครับมามามิยา ก็เป็นเพลงที่เรียกว่าโด่งดังมากนะครับแล้วก็มีการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็มาสร้างเป็นละครเวทีด้วยซึ่งก็มีการแสดงในประเทศไทยด้วยนะครับท่านฟังบางท่านอาจจะเคยไปชมไปฟังมาแล้วด้วยซ้ำไป ท่านฟังครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพดินฟ้าอากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกลงมา อยู่ในปริมาณที่หลายคนก็มีความหวังนะครับว่าน้ำเนี่ยก็คงจะไหลเข้าเขื่อนในปริมาณที่น่าพอใจแน่ๆเลยนะครับซึ่งก็มีข้อมูลนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูลจาก ศูนย์ติดตามสถานการณ์น้ำก็พบว่ามีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ในปริมาณสะสมมาประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งก็อยู่ราวๆ สองสาม วัน สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยครับซึ่งรายละเอียด แต่ว่าก็ยังยังเป็นปริมาณที่ไม่ได้สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้นะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มความหวังนะครับว่าฝนเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีน้ำ ไหลสมทบเข้ามาที่เขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็มาชดเชยปริมาณน้ำที่เราใช้ไปซึ่ง จากรายงานข้อมูลนะครับเราก็ใช้ติดลบไปแล้วต้องประมาณ หกสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆนะครับหกสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆติดลบจากอะไรนะครับก็ติดลบจากเกณฑ์ที่เราขีดเอาไว้นะครับ เส้นใต้ที่เราขีดเอาไว้ว่าในแต่ละปีที่เราใช้น้ำกันเนี่ยนะครับทั้งน้ำฝนเติมเข้ามาและน้ำที่เราใช้กันไปในทุกๆกิจกรรมของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรนะครับหรือว่าน้ำเพื่อการ สันทนาการการ ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ดีนะครับหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็จะมีขีดเส้นใต้ไว้ว่าเราน่าจะใช้กันแล้วเหลืออยู่ในเกณฑ์สักประมาณห้าร้อยแปดสิบหรือหกร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะครับอะไรทำนองนี้นะครับ คราวนี้ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำฝนที่เติมเข้ามาในเขื่อนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะครับเราก็ใช้เหมือนอย่างที่เราเคยใช้ปกติก็เป็นผลทำให้ระดับน้ำเนี่ยต่ำกว่าขีดเส้นใต้ที่เราขีดกันเอาไว้นะครับก็เลยต่ำกว่านั้นเราก็เรียกว่าต้องเอาน้ำสำรองมาใช้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ติดลบอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดล้านเศษนะครับฝนที่ทยอยค่อยๆตกมาเนี่ยก็คงจะค่อยๆเข้ามาชดเชยแล้วก็หวังว่า ฝนนะครับก็คงจะกลับมาสู่สภาพ เดิมนะครับคือให้ปริมาณน้ำที่มากเพียงพอ ก่อนที่จะหมดฤดูฝนซึ่งเขาก็คาดการณ์กันนะครับกรมอุตุนิยมประกาศมาบอกว่า เราเข้าสู่ฤดูฝนเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ปกติฝนก็จะหมดราวๆกลางเดือนตุลาคมนะครับก็เป็นการสิ้นสุดฤดูฝนแต่ว่าถ้าดูสถิติฝนตกเยอะนี่นะครับก็จะตกเยอะที่สุดเนี่ยอยู่ราวๆเดือนสิงหากันยานะครับนี่ก็แปลกพฤษภานี่ก็จะมีฝนบ้างมิถุนาก็มีฝนนะครับกรกฎาก็มีแต่ว่าจะไม่มากเท่ากับสิงหากันยาแล้วก็ฝนที่ตกเนี่ยนะครับจำนวนวันที่ตกเนี่ยก็มีทั้งบางปีก็จำนวนวันใกล้เคียงกันนะครับบางปีก็มีจำนวนลดลงกว่าปกติแต่ว่าปริมาณฝนที่ตกแต่ละครั้งเนี่ยก็มีจำนวนมิลลิเมตรนะครับมีความสูงเป็นมิลลิเมตรเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยฝนก็จะเริ่มมาพฤษภาคมนะครับแต่ปีนี้เนี่ยน้อยน้อยนะครับถ้าไปทำกราฟเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าจะมีปริมาณฝนน้อยแต่ว่าบางพื้นที่นะครับข้อมูลเมื่อวานนี้ก็คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี่นะครับข้อมูลก็รายงานว่ามีหลายพื้นที่นะครับฝนตกเป็นคิดเป็นความสูงถึงแปดสิบกว่ามิลลิเมตรไม่ต่ำกว่า สี่ห้า พื้นที่ที่เขารายงานในภูมิภาคต่างๆนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะตกกันในปริมาณนี้แล้วก็ตกในบริเวณเหนือเขื่อนหรือบริเวณที่เป็น พื้นที่ที่น้ำฝนนะครับที่ไม่ได้ถูกซึมลงไปกักเก็บในดินเนี่ยก็จะไหลรวมกันลงมาที่อ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนใดเขื่อนหนึ่งอันนี้ก็เป็นความหวังนะครับในเมืองนี้ไม่ต้องตกเลยนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้เป็นต้นนะครับฝนตกมาหนักอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับในช่วงนั้นก็เป็นอุปสรรคต่อการจราจรนะครับแล้วพอหลังฝนตกเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำเรื่องเศษขยะที่ไปอุดตันตามท่อตามอะไรต่างๆแต่ก็น่าชื่นชมนะครับที่ไม่มีน้ำขังในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเลยก็ถือว่ามีการระบายน้ำกันได้ดีแล้วก็คงจะมีการเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมด้วยนะครับท่านฟังครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวให้ฟังเพลงของแอบบ้ากันอีกนะครับวันนี้เตรียมเพลงของวงแอบบ้ามาตลอดรายการเลยนะครับเชิญรับฟังเลยครับ ท่านฟังครับนั่นก็เป็นเพลงชื่อว่าเพลง I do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  ของแอบบ้านี่แหละครับก็เป็นเพลงที่มีความไพเราะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้นำมาเปิดบ่อยๆวันนี้ก็เลยคัดเลือกวงของแอบบ้ามาเปิดในรายการนะครับ ท่านฟังครับเรามาดูข้อมูลของเขื่อนอุบลรัตน์แบบเรียลไทม์กันเลยนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่เอามาจาก water dot egat dot co dot th นะครับเว็บไซต์ของ อี แก ที เขานะครับซึ่งก็ เรียกว่าเป็นการ ดูจากข้อมูลของศูนย์ติดตามสถานการณ์น้ำ Water Operation Center นะครับซึ่งก็มีข้อมูลณวันที่สามสิบ พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกานะครับแหมอันนี้ทันสมัยมากเลยทีเดียว ระดับน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลกลางนะครับก็คือระดับน้ำตอนนี้ถ้าเทียบกับระดับระดับน้ำทะเลกลางที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็จะสูงกว่าระดับน้ำที่ท้องทะเลของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าห้า เมตรนะครับ ปริมาตรน้ำตอนนี้มีอยู่ ห้าร้อยสิบห้าจุดหกหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับมีน้ำไหลเข้าเขื่อนล่าสุด สี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็น้ำไหลสะสมถึงวันนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็น้ำไหลเข้าเมื่อวานนี้ สองจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้ก็จากข้อมูลเขาก็บอกว่าติดลบอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็คือดีขึ้นนะครับมีน้ำไหลเข้าเขื่อนมาถึงจะไม่มากนักก็ทยอยทยอยมานะครับแล้วก็ก่อนที่จะหมดฤดูฝนเราก็หวังว่าเราจะมีน้ำสักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งก็ต้องเอาใจช่วยกันมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่แค่ห้าร้อยสิบห้าล้านอย่างน้อยเนี่ยต้องขอให้น้ำไหลเข้าเขื่อนอย่างต่ำก็ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าฝนตกถูกที่ถูกทางถูกเวลาด้วยนะครับ เรามาดูสภาพฝนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเขาก็มีข้อมูลนะครับว่า มีเมื่อคืนนี้นะครับตอนสี่ทุ่มนะครับก็มีฝนตกนะครับที่ไหนบ้างโอ้ตอนเช้านี้ก็มีตกนะครับโอ้โหนี่หนักเลยที่อันนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตมากเลยนะครับวันที่สามสิบพฤษภาคมก็คือวันนี้แหละครับวันจันทร์ที่สามสิบ เวลาแปดนาฬิกานะครับมีฝนตกที่พิษณุโลกนะครับตำบลในเมืองที่โครงการชลประทานพิษณุโลกเนี่ยเวลาแปดนาฬิกาเนี่ยวัดได้ถึง หนึ่งร้อยหกจุดหก มิลลิเมตรก็คือเท่ากับโอ้โหร้อยมิลลิเมตรนะครับก็คือสิบเซนติเมตรนั่นเองซึ่งสิบเซนติเมตรนะครับถ้าท่านผู้ฟังลองนึกว่า ในพื้นที่ถ้าเกิดฝนตกเป็นพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับหนึ่งตารางกิโลเมตรก็คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน นะครับก็คือหนึ่งล้านตารางเมตรฝนตกสิบเซนเนี่ยนะครับจะได้น้ำถึง หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอ้โหมหาศาลนี่ถ้าเกิดว่าตกเป็นพื้นที่สัก สิบตารางกิโลเมตรนะครับเราก็จะได้น้ำถึงหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาที่คิดเป็นมิลลิเมตรเป็นความสูงนี่นะครับเมื่อไปคูณกับพื้นที่ที่ฝนตกเนี่ยก็จะสามารถประมาณการได้ว่ามีปริมาณน้ำฝนหรือในที่สุดก็เรียกว่าน้ำท่าเนี่ยเท่าไหร่นะครับไปดูที่เพชรบูรณ์ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับที่ตำบลหล่มสัก ที่อำเภอหล่มสักนะครับเวลาแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับตก แปดสิบแปดจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับหรือ แปดจุดแปด เซนโอ้โห ก็ถือว่าไม่เบานะครับแล้วก็ที่จังหวัดหนองคายนะครับตำบลหนองนาง น่าจะอำเภออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับแปดสิบสามมิลลิเมตรที่ตำบลหมากแข้งนะครับอยู่กลางเมืองอุดรเลยนะครับก็เจ็ดสิบมิลลิเมตรที่ตำบลวังทองอำเภอวังทองพิษณุโลกนี่ก็อีกหกสิบหกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ฝนตกที่เรียกว่าคนพิษณุโลกก็อุ่นใจขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าพิษณุโลกเนี่ยปลูกข้าวแล้วก็ทำการเกษตรกันเยอะมากนะครับมีฝนอย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยอุดรนะครับไปตกที่กลางเมืองแหมน่าเสียดายนะครับถ้าเลื่อนไปอีกสักประมาณ สามกิโลเมตรเนี่ยนะครับก็มาทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับน้ำก็จะไหลลงสู่เขื่อนห้วยหลวงนะครับนั่นก็เป็นเขื่อนสำคัญสำหรับ น้ำอุปโภคบริโภคของชาวจังหวัดอุดรธานี อุณหภูมิสูงสุดเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อวานเอาวันนี้เลยนะครับแปดนาฬิกาโอ้โหร้อนกันแล้วนะครับที่ เอ่อ พอเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ที่จังหวัดน่านนี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อุตรดิตถ์ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับขอนแก่นเราก็พอไปได้นะครับที่อำเภอ ที่ตำบลในเมืองนะครับตำบลในเมืองแล้วก็ อยู่ที่บ้านไผ่นะครับตำบลในเมืองของบ้านไผ่ ก็ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสนะครับข้อมูลนี้ อาจจะเอ่ยชื่อตำบลแปลกๆเหมือนกันนะครับคืออันนี้ผมเอามาจากเว็บของ ไทยวอเตอร์ ดอท เน็ต นะครับคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลต่างๆในเรื่องของน้ำเรียกว่ามากมายชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีข้อมูลบอกว่า ปริมาณการใช้น้ำของปริมาณน้ำใช้การก็คือน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้ของสี่เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือเขื่อนเอ่อเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน แล้วก็เขื่อนอะไรเขื่อนหนึ่งนี่แหละครับจำไม่ได้แล้วก็มีปริมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ก็คิดว่าคงจะ ใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะว่าเริ่มมีฝนมานะครับเขาก็เริ่มที่จะปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีน้ำจำนวนหนึ่งก็เริ่มสะสมในเขื่อนหลักๆทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็คิดว่าคงจะดีขึ้นตามลำดับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมๆไปนะครับก็ถือว่า พอเห็นฝนตกอย่างเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับกลางวันก็ตกตอนเย็นก็ตกนะครับก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาว่าเราน่าจะเข้าสู่ฤดูฝนกันอย่างจริงจังละนะครับแล้วก็มีการ เตรียมวางแผนอะไรกันต่อไปนะครับก็ขอให้เรื่องของพืชผลการเกษตรปีนี้ก็ขอให้ดีนะครับน้ำท่าก็ต้อง หวังกันนะครับเอาใจช่วยกันให้มีความสมบูรณ์อย่างที่ควรจะเป็นนะครับท่านฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกแล้วก็ฟัง แอปบ้ากันอีกสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อเชิญรับฟังเลยครับ ท่านฟังครับนั่นก็เป็นเพลง เอส โอ เอส นะครับ เป็นเพลงดังเพลงหนึ่งของแอปบ้าเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าคนเราเนี่ย ก็มีความต้องการความช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่า อาจจะเวลาใดเวลาหนึ่งก็ต้องมีทุกคนนั่นแหละครับบางคนก็ต้องการความช่วยเหลือทางด้านกายภาพนะครับบางคนก็ต้องการความช่วยเหลือทางด้านจิตใจนะครับบางคนก็ต้องการความช่วยเหลือ อื่นๆนะครับแต่ว่าโลกของเรานะครับเป็นโลกที่เราต้องอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีความ เรียกว่ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลือพวกเราก็ช่วยเหลือกันนะครับเรียกว่าเป็นสังคมของมนุษย์ซึ่งแตกต่างจากสังคมของสิ่งมีชีวิตอื่นๆในโลกใบนี้ทุกท่านครับเรามาดูปริมาณน้ำกันนะครับตอนนี้ก็เอามาดูอากาศดีกว่านะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะ สงสัยว่าวันนี้เขามีการพยากรณ์อากาศกันอย่างไรวันนี้ภาคอีสานของเรานะครับก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็ส่วนมากจะเป็นจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นเลยชัยภูมินครราชสีมาและสุรินทร์นะครับก็วันนี้ก็คงจะต้องเตรียมร่มติดรถไปด้วยนะครับไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็จะต้อง มีร่มเอาไว้ในรถสักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่า ไปทำธุระปะปังแล้วฝนตกเนี่ยนะครับก็จะได้เปียกปอนน้อยลงนะครับไม่ใช่ไม่เปียกแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถนนหนทางนี่ก็จะลื่นนะครับรถยนต์ถ้าเกิดว่าดอกยางเนี่ยมันสึกมากก็ต้องดูแลนะครับต้องเปลี่ยนก็ถึงคราวเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนแหละครับเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเราจะไม่ใช้จ่ายมันสักก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราเองนะครับหรือว่าการดูแลสภาพร่างกายนะครับถ้าเปียกปอนมาก็รีบที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นเช็ดตัวให้แห้งเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเปียกๆแล้วก็ไปตากแอร์หนาวๆนะครับก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันไม่สบายกันได้นะครับสำหรับ ผู้สูงอายุนี่ก็ยิ่งจะต้องเอาใจใส่กันเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอากาศมีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งฝนแล้วฝนตกมันก็เฉอะแฉะนะครับแล้วก็ฝนแรกๆอย่างนี้แหละครับในอากาศก็อาจจะมีพวกละอองสิ่งต่างๆซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะดูแลผู้สูงอายุกันอย่างใกล้ชิดสักหน่อยนะครับ มาดูอุณหภูมินะครับเขาก็บอกว่าอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ราวๆ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับในภาคอีสานซึ่งก็คงจะเลยเวลามาแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ แปดโมงสี่สิบ นาทีแล้วคงจะไม่มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบหก องศาแน่ๆอุณหภูมิสูงสุดก็จะไม่มากนะครับที่เขาพยากรณ์ไว้ก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสก็ถือว่ารับได้นะครับ แต่ว่าที่น่าห่วงก็คือเรื่องฟ้าฝนนะครับไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ท่านผู้ฟังที่ขับรถนะครับแล้วก็เจอน้ำท่วมขังอยู่บนพื้นผิวการจราจรเนี่ยต้องชะลอรถนะครับแล้วก็ต้องจับพวงมาลัยให้แน่นเพราะว่าถ้าขับรถมาเร็วๆนี่นะครับแล้วก็ไม่กำพวงมาลัยให้แน่นเนี่ยรถจะเสียหลักได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานก็ดีจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับจะเป็นสามล้อเป็นตุ๊กๆหรือว่าจะเป็นรถปิกอัพรถเก๋งเนี่ยต้องระวังนะครับแต่ถ้ารถหนักๆอย่างพวกหกล้อสิบล้อเนี่ยจะไม่เท่าไหร่นะครับถ้ารถเก๋งเนี่ยเวลาขับรถผ่านบริเวณที่น้ำท่วมขังเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุกันมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะว่าการทรงตัวของรถเนี่ยจะผิดปกติไป ท่านฟังครับก็คงจะเดี๋ยวให้ท่านฟังได้ฟังเพลงกันอีกสักเพลงวันนี้ พูดให้น้อยลงนะครับเปิดเพลงให้เยอะขึ้นเพราะว่าอยากให้ท่านฟังได้ฟังเพลงกันมากๆและเดี๋ยวฟังสักเพลงหนึ่งแล้วเข้ามาคุยกันต่อครับเชิญรับฟังเลยครับ ท่านฟังครับเพลงที่จบลงไปชื่อว่าเพลง Does Your Mother Know ก็เรียกว่าเพลงนี้ชื่อว่าเพลงแม่เธอรู้หรือยังนะครับตามเนื้อเพลงเนี่ยความหมายดีมากนะครับเหมาะกับ วัยรุ่นยุคใหม่จริงๆนะครับก็คือออกไปเที่ยวเล่นนะครับแล้วก็มีแชทด้วยก็คือมีพูดคุยคนนั้นคนนี้นะครับก็ตามเนื้อเพลงนี้เขาก็บอกว่าฉันเนี่ยไปเที่ยวกับเธอได้นะ เธอเป็นคนที่น่ารักมากนะครับแล้วก็ถามอย่างหนึ่งก่อนเธอว่าแม่เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอจะออกไปข้างนอก นะครับแล้วก็บอกว่าใจเย็นๆหน่อยนะครับอย่าใจร้อนวู่วามก็คือเป็นเพลงที่ออกมา เตือนสติวัยรุ่นนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟังกันหรือเปล่านะครับเพลงนี้เพราะนะครับแล้วก็จังหวะสนุกดีด้วย ก็เรียกว่าน่าจะเปิดให้กับเยาวชนฟังนะครับหรือไม่ก็ผู้ปกครองของเยาวชนจะต้องเอาใจใส่ดูแลเพราะว่าบุตรหลานเดี๋ยวนี้บางทีเยาวชนอายุสิบกว่าปีเดี๋ยวนี้ก็โตกันเร็วมากนะครับเรียกว่าเรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคมกันได้อย่างรวดเร็วผู้ปกครองนี่ก็จะต้องเอาใจใส่ต้องเรียกว่าสอดส่องดูแลกันตั้งแต่อายุสักสิบสามเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มดูไปแล้วกว่าจะปล่อยได้นั่นแหละครับก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จบการศึกษาในระดับที่ไปทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าที่นะครับของคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องดูแลเอาใจใส่บุตรหลานซึ่งสมัยก่อนนี่ให้ลูกอยู่ที่บ้านนี่นะครับก็สบายใจแล้วนะครับอยู่ในบ้านอยู่มองเห็นอยู่ในสายตานี่ก็โอเคแล้วแต่เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งอยู่ในห้องนะครับอยู่ในบ้านเนี่ยก็ยังยังวางใจไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกสื่อต่างๆเนี่ยมันเข้าถึงถึงที่ไหนก็ตามนะครับไปที่ไหนมีที่นั่นอยู่ในมือเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอาใจใส่ต้องดูแลต้องใช้ชีวิตกับวัยรุ่นสมัยใหม่ให้เป็นนะครับทุกท่านครับวันนี้ก็ได้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องฟ้าฝนนะครับ สรุปนะครับว่าจังหวัดขอนแก่นของเราถ้าตามพยากรณ์อากาศเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอฝนตกได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ในประมาณสัก เจ็ดแปด จังหวัดตามที่เขาได้พยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดรเป็นโคราชขอนแก่นชัยภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรามาดูนะครับตอนนี้โอ้โหความชื้นสัมผัส เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้ผมก็มาดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ลมนี่อ่อนมากนะครับลมนี่แค่ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมฆเต็มท้องฟ้านะครับทัศนวิสัยมองได้ชัดเจนดีมาก สิบ กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีฝนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า มิลลิเมตรในช่วง สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับวันนี้พระอาทิตย์ตก สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้แค่ สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับวันนี้อุณหภูมิตอนเช้าแค่ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสอันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นข้อมูลของจังหวัดขอนแก่นเราซึ่งก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแต่ว่าไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงยังไงก็ขอให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ว่าเนี่ยมีอยู่แถวอุบลรัตน์นะครับ แถวแถวใกล้กับเขื่อนหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ฝนตกแล้วน้ำไหลลงเขื่อนก็แล้วกันนะครับพื้นที่อื่นคงไม่มีใครจำเป็นเท่าไหร่นักในตอนนี้ต้องขอให้ลงเขื่อนไว้ก่อนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับก็หวังว่าท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้อยู่ก็จะได้ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเพราะว่าอากาศตอนนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับเราก็ต้องปรับตัวตามนะครับมี ช่วงแรกๆเนี่ยบนหลังคานะครับน้ำฝนที่ตกลงมาก็จะมีสิ่งสกปรกเจือปนลงมาอย่าเพิ่งเอาลงถังเก็บน้ำฝนนะครับปล่อยทิ้งไปก่อนสัก สองสาม ฝนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยมาเอาน้ำฝนไปกักเก็บนะครับน้ำฝนนี่ก็ถือว่าคุณภาพดีนะครับถ้าจะไปดื่มเนี่ยก็ผ่านการกรองแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคจะเป็น ยู วี ก็ดีหรือว่าจะเป็นการต้มก็ดีนะครับอันนี้ก็จะได้ปลอดภัย เครื่องกรองที่ใช้ก็แนะนำให้ใช้เครื่องกรองที่บรรจุ activated carbon นะครับเครื่องกรองแบบที่กำจัดพวกฝุ่นตะกอนอะไรเนี่ยไม่ต้องไปใช้ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับให้ใช้เครื่องกรองชนิดที่มีผงกรอง activated carbon หรือถ่านกัมมันต์นะครับเป็นแบบนั้นแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคจะเป็นแสงอุลตราไวโอเลตก็ดีหรือจะนำมาต้มก็ดีนะครับ ก็จะได้น้ำที่สะอาดปลอดภัยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำฝนเนี่ยนะครับคุณภาพเนี่ยดีกว่าน้ำที่ได้จากระบบ reverse osmosis ที่ใช้กับที่เราใช้เครื่องกรองเล็กๆมาติดกันตามบ้านสินะครับหลายท่านที่กังวลใจเรื่องการใช้เครื่องกรอง RO เล็กว่ามันจะดีเกินไปต่างๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยยังมีแร่ธาตุมากกว่าน้ำฝนสินะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ละกันนะครับจะมาคุยเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้ท่านฟังหลายท่านที่ดื่มน้ำฝนเนี่ยหรือว่าดื่มน้ำ RO หรือดื่มน้ำจากเครื่องกรองจะได้เห็นความแตกต่างของเครื่องกรองแต่ละประเภทนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรนะครับที่จะลาท่านผู้ฟังที่กรุณาให้เกียรติติดตามทุกท่านไปก่อน ที่เหลือนี่นะครับก็จะเป็นเพลงของวงแอปป้าทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ